คลิปนี้เป็นแถบประจำวันที่ สิบหก มีนาคมครับ สิบหก มีกิจกรรมล่า Ranger ด้วย เออ สนุกกับสายล่าแล้วทีนี้ มาแล้ว นี่แหละ กิจกรรมล่าบอส Ranger ตามแมวครับ ถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคมครับ สองอาทิตย์เต็มๆเลย เรา Ranger ได้มาถึงเนเวอเรสต์แล้ว ร่วมกันตามหาพวกเขาและต่อสู้เพื่อท้าชิงไอเทมสุดพิเศษมากมายกันได้เลย วันวันที่ สิบหก ใช่ไหม วันนี้วันหวยออก เออ วันถึงวันที่ ยี่สิบเก้า โอ้ สองอาทิตย์เต็มๆเลย เมื่อถึงเวลากิจกรรมผู้เล่นสามารถออกตามล่าหาเหล่า Ranger เพื่อรับบททดสอบจากพวกเขาโดยผู้เล่นสามารถตามหาได้จากแผนที่ที่กำหนด โอเค ถ้าตีแล้ว โอ้ Ranger เหลือง มีบอดี้ไอกรีนใช่ไหมฟอร์ดลูน่าอาเดสกราวตายปุ๊บ เกิดหลังจากสี่ชั่วโมงเกิดปั๊บ อืม อืม ไอเทมครับ ไอเทมมี อาร์ ดับเบิลยู โอ้ ตัวนี้มันเป็น มันเป็นขั้นแดงใช่ไหม ใบออฟขั้นแดง เอสเราโอ้ กล่องมีกล่องด้วย กล่องชุดอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วมี drop เป็น costume เจ็ดวันด้วย มีขน ขนบวกเก้า แหวนบวกสี่ สิบห้าวัน แล้วก็ทหารรับจ้างลิน ทหารรับจ้างเอเดโอเนล แล้วก็ เออ กล่อง กล่องสุ่มซ่อมหรือเปล่า ซ่อมโก อืม เอายาเบรดิก อืม โอเค พวกยาช่างมัน พอพอรัก เออ ไม่ใช่สิ บูเรนเจอร์ สีน้ำเงินใช่ พอรัก ฟอร์ลูน่า เล็กไซฟอร์ฟอร์คเทนรูน ตัวนี้ ตัวนี้เป็น อ๋อ ยังขั้นแดงอยู่หรือตัวนี้ โอ้ โอเค ตัวนี้ยังเป็นขั้นแดงอยู่ เป็น armor โอ้ ตัว ตัวแรกมันเป็น weapon ใช่ไหม อันนี้เป็น armor เออ teddy hat โอ้ หมวกหมีเลย แล้วก็หมวก หัวอะไร หัวเสือ หมวกหมีหัวเสือ เออ มี มีชามบวกห้าตกด้วยอะ พวกชามบวกห้า แล้วก็ทหารรับจ้างฟรีดแบ็กบาท แล้วก็ถุง ถุงสุ่มเอ็กตีม แล้วก็อีพิกวูด มีเดียมไฮ ยาเจม แล้วก็ยาอะไรก็อย่าง โอ้ ยา โอ้ ไม่ได้ยา โอ้ ยาช่างมัน เราไม่ได้สนใจเรื่องยาแล้ว ยังไงก็ได้เรื่องพวกยา อันเดดกาวครับ หรือว่าใช่สิ เรดเรนเจอร์ครับ อันเดดกล่าว โมเทนฟอร์ โมเทนฟอเรส พอนทัสฟรัม พอต้าอินเฟอร์โน โอ้เธอ โอเค ตัวนี้น่าจะของดีแหละ พี ดับเบิลยู ครับ ตัวนี้ออก พี ดับเบิลยู สองรูเลย บวกสิบห้าด้วย แล้วก็มีใบออฟวอลใส่ขั้นแดง น่าจะเป็นขั้นขั้นขาวไปเลยเป็นขั้นแดงเฉยเนาะ Sword Magic แล้วก็ Critical Rate อืม โอ้ มีขั้นขาวด้วย โอ้ โอเค โอเค เข้าใจละ ขอโทษครับที่ผมอ่านไม่ ไม่ได้อ่านทวนให้ทีทวน มี Sword Magic Critical Rate อืม Aquarium Wing กล่อง Aquarium Wing อ๋อกล่องปีกด้วยเหรอโอ้ตัวนี้เป็นตัวปีกใช่ไหม แล้วก็คิตตันโรบี้กากาลี่คิตตันกาลี่เป็นยังไงวะ แล้วก็ตัวนี้ดอกขัดไฟใช่ไหม พวกขัดบวกสิบอืม แล้วก็ทหารรับจ้างหยวน ซึ่งทหารรับจ้างหยวนนี้น่าจะเบาครับ เบากว่าหยวนที่อยู่ในร้านค้า แต่ก็มีก็ดี ช่องเก็บของช่องทหารรับจ้างจะได้เท่จะได้มี ถ้าเป็นพวกสะสมคอลเลกชันนะ มีหิน Extreme เก้ากันแตกแดงหิน Extreme เก้าสี่สิบเอ็ด บูท Epic Boost ขาว Epic Boost Ultimate แล้วก็แหวนแหวนเจ็ดวันครับแหวน Happy Birthday เจ็ดวันสิบห้าวัน แล้วก็ยาต่างๆกันานา แล้วก็มีซูเปอร์ซูเปอร์เออชุบอืมแค่นั้นแหละ ก็มีอัพอัปเกรด random box เอ้า มันเป็นอะไรใช่ไหมพวก พวกของต่างๆนานาในกล่องกล่องสุ่มนี้ใช่ไหมโอ้โอเค โอเค อัปเกรด random box กล่องสุ่มไอเทมอัปเกรดเป็นยังไงวะ เดี๋ยวดูกัน กล่องสุ่มลุ้นไอเทมอัปเกรดและไอเทมสุด rare มากมายร่วมลุ้นกันได้ในวันนี้ที่มีนาคม โอ้ ตอนนี้เป็นอาทิตย์สามสิบปิดเซิร์ฟเลย อันนี้ถึงวันที่มันปิดเซิร์ฟวันที่สามสิบมีนาเลยผู้เล่นสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้โดยเข้าเกม Cabal โอเค มันอยู่ตรงนี้ครับ ตรงสุ่มนี่ สุ่มกิจกรรมอยู่ตรงนี้เลย การเปิดหนึ่งครั้งใช้ห้าสิบ gem แล้วก็สิบครั้งใช้สี่ร้อยห้าสิบ gem รายละเอียดของของเนี่ยครับ อยู่ในนี้เลย มี slot Ultimate Perfect สิบเอ็ดอ่ะ Perfect แค่สิบเอ็ดเองเลย Extreme สิบมันก็ไม่เท่าไหร่นะกล่องนี้ แต่ถ้าใครเพชรเหลือก็สามารถสุ่มได้เลย จัดได้ ของนี้มีอะไรบ้างของ โอ้หิน หินต่างๆกันนะ หินล้วนๆเลยครับหิน มีดีวายแดงด้วย โอ้วิได้ดีวายขั้นแดง โอเค ดีวายขั้นแดง แล้วก็ perfect perfect แดงครับสิบสาม perfect ขั้นแดง แล้วก็กันแตก กันแตกต่างๆนานาครับพวกประดับ อืม โอ้โหก็ safeguard เอ่อกันแตกที่ว่าครับเราเจาะแดง perfect สิบเอ็ดขั้นขาวด้วย perfect สิบเอ็ดขั้นขาวด้วย enchant safeguard กันแตกชุดขั้น high หรือขั้นแตก พวกชุดอาวุธขั้นขั้นขาวอืมแล้ว safeguard อันนี้น่าจะเป็นพวกอะไรหรือเปล่าพวกพวกเศษหรือเปล่าให้สามสามมัน ก็ perfect core สิบสามขั้นขาว ก็พิน perfect perfect ก็ perfect ขั้น high extreme two hand weapon one hand weapon ก็กันแตกโอ้อันนี้ ทำไมพวกกันแตกมันโอ้ยอันนี้พวกนี้มันให้ห้าอันใช่ไหม ไม่มีหนึ่งอันสามอันแล้วก็ห้าอัน ก็กันแล้วก็เออเพอร์สิบเอ็ดแล้วก็เพอร์สิบสามขั้น ultimate แล้วก็กันแตก ultimate อันนี้ดีวายสิบ ดีวายบวกสิบ ทุกอย่างเลย ในนี้ พวกขั้นขาว แล้วก็หินหินเจาะขาวเจาะ ultimate ก็กันแตก กันแตกอะไรวะกันแตกเออพวกประดับใช่สุดท้าย one hand two hand ultra weapon ไม่มี armor โอเค พวก extreme แล้วก็กาชา กล่องกาชา dungeon จะมีใครสุ่มไหมไม่รู้ เป็นกล่องกล่องบอสไทยครับ กล่องอันนี้ เป็นเป็นกล่องรวมกิจกรรม Legendary Box กาชา โอ้ พวกนี้มันเป็นกล่อง กล่องท้าย dungeon ครับ กล่องบอสท้าย dungeon ทุกดันเลย น่าจะทุกดันหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเริ่มเริ่มดันไหนนะ Legendary Box กาชาทู กล่องสุ่ม dungeon ไอเทมสุดโหด ร่วมลุ้นสุ่มรับไอเทมสุดโหดแล้วไปเรียงลุยกันต่อได้เลย อ๋อโอ้ที่เดียวกันครับหนึ่งที่เดียวกันเลย ใช้ ยี่สิบ gem ตัวหนึ่งหนึ่งการเปิดครับ แล้วก็ ร้อยเก้าสิบ gem ต่อ สิบ ครั้ง ในการเปิด รายละเอียดครับ รายละเอียดกล่อง จะดูดีไหมเนี่ย โอ้อันนี้กล่อง มีกล่องเออ กล่องเทมปัส กล่องแมลงอเวกแล้วก็กล่องร้อยสี่ห้า กล่องร้อยสี่สิบ เออ ไซน่า ดันบอลเขียวเออ ดันบอลเขียวร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบห้าเข็มทิศ ดันบอลส้มดันร้อยยี่สิบ เอออันนี้แมลงธรรมดาเออแมลงชั้นสอง แล้วก็งู hard งู งู hard รถไฟ hard น้ำแข็ง hard เพนิเคป นอนฮาร์ดลาวาฮาร์ดเออโอเคมีพรีเมียมด้วยโอ้ โอ้มีทุกดันเลยใช่ไหมเนี่ย เป็นแต่จะไม่มีพวก ลูน่าเซชันมันมันเน่าเกินไปไม่ใช่ รีวิวพาวเวอร์ รีวิวพาวเวอร์เพเดโมเนียม มิลาดไอแลนด์ เฟมเนส โอ้โอเคโอเคการเดียนออฟดัต อันนี้จะเป็นพวกดัน อะไรมั้งดันต่อจากดันอเวกเป็นดัน ที่ drop หินทำ บูทอัลติเมทเลย แค่นั้นแหละ <laughs> กล่อง เป็นกาชาสุ่ม กล่องรวมกล่องบอสไทยครับ แล้วก็มี มีอะไรนะเออ มีแพ็กเกจ แพ็กเกจเออเขาหักห้ารอบ แล้วก็อะไร drop rate หนึ่งพัน กำไลสร้อยหูยุย แล้วก็ชุบ อีกห้าอันแล้วก็กัน เออเขาหักห้าอัน เป็นหกสิบเกมครับต่อวัน ต่อวันแล้วก็ได้ซื้อได้ครั้งเดียว ด้วย โอ้ยเข้าเข้ามาในนี้ frame rate ร่วงเลยโอ้ยย้ายห้องย้ายห้องโอเคย้ายห้อง ไม่ต่างกัน <laughs> แล้วก็มี เซอร์ไพรส์นิดนึงครับเนี่ยเนี่ยครับเออ เนี่ย อันนี้อะไรนะ นี่แลกหัวโอ้อันนี้แลกหัวอันนี้แลกแลกอาวุธ โอเค นี่เซอร์ไพรส์อย่างนึงครับนี่นี่เลยนี่เออไม่ใช่อันนี้รู้ละ เซอร์ไพรส์เนี่ยมาแล้วนี่ นี่ครับ มีอาวุธ master ครับ อี เอ็กซ์ หก ด้วย ดี วาย สิบห้า ด้วย แต่ไม่รู้ว่าใส่ลง war ได้ไหม อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน เนี่ยครับ Master Palladium Pistol เรือ ขีตายี่สิบสอง ผู้แรงกว่าค่านิคมอีก <laughs> โอ้โหจะแรงไปเนี่ยตันเลยใช่ไหม โอ้ตันด้วย อันนี้อะไรโอ้ขี้ ขี้เหลียดเหมือนกันน่าจะเป็นแอมอันข้างหนึ่งขี้ดาเออขี้เหลียดข้างหนึ่งเว้ย แล้วก็มีเท้าเลย เอาก็ไม่มีเท้าสิอันนี้หัวโอ้พูดถึงพี่ อันนี้อันนี้หัว หัว เอฟ จี โอ้หัวนี่ผมก็เน่าอยู่นะ สิบชั่วโมงนะ เอ็กซ์ หก ด้วยเอื้อ แอม สิบสองโอ้โหเยอะเยอะขนาดนั้นเลย เอ็กซ์ หก อีกสิบห้าด้วยโอ้โห โหดเกิน โคตรโหดเลย อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรีวิวคลิปหน้าดีกว่า ซอยคลิป แบบว่าอยากซอยซอยคลิปไป <laughs> เดี๋ยวได้ได้กล่องเลยเออ นี่ครับเออรางวัลปีเซิร์ฟก็สามอย่างนี้อันนี้ไม่เกี่ยวพวกนี้ไม่เกี่ยว นี่ นี่กิจกรรมแลกอาวุธครับกับหัว ในการใส่ลงดัน แต่ไม่รู้ว่าใส่โลวอลได้ไหม เราชมร้านค้าด้วยครับ ร้านค้ามีอะไรบ้าง น่าจะเหมือนเดิมแล้วมั้ง ชุดน่าจะเหมือนเดิมคล้ายเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นั่นแหละ เออมีมีแพ็กเกจนี่เลย เนี่ยแพ็กเกจเขาหัก แล้วก็แค่นี้ โอเค งั้นผมก็ ขอตัวดีกว่าครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับเออคลิปก่อนหน้านี้ผม รีวิวแพทของเกาหลีนะ มันไม่รู้ไม่รู้เป็นโหมดอะไรนะ การอัปเกรดมันเหมือนใน พี ซี หรือเปล่าดูคนละโหมดของ พี ซี กับของ พี ซี หรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปดีกว่า ไปละ <laughs> เขาไม่จ้างต่อแล้วไม่รู้เขาจะจ้างตอนนี้ ทีนี้ผมก็ แบบไปดีกว่า บ๊ายบาย